ผมมาทางซ้ายแล้วมานี่มานี่มามานี่
active หรือยัง
ว้าย
มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ย้อนมาย้อนมาย้อนมา
จุ๊บแจงมันมาแล้วจุ๊บแจงจุ๊บแจง
จงไปซะไอ้ผีร้าย กลับมาที่บ้านข้าทำไม ผีร้ายมันยังอยู่อีกนะเนี่ยดูดิ
งม
เฮ้ยกระจกนั่นมันลอย
โอ้โห
ก็ลอยมือ
นิ้วมือผีชัดๆเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่เด็กอะไรที่ไหนมาป้ายแปะไว้เหรอเนี่ย
ใช่
อาจจะเป็นวันสงกรานต์ก็ได้นะพวกนายโอ้
โอ้โห
โอ้สงกรานต์แดง
สงกรานต์บ้าอะไรแดงเชีย
โหฟ้าผ่าแบบนี้มันดูเฮี้ยนเกิน
ดินสอพองสีแดงไง
เอาล่ะเรากลับมาใน map PETA PETA กันอีกแล้วนะทุกคนแต่ครั้งนี้เขาบอกว่ามีพิธีไล่ผีซึ่งจำได้ไหมมันมีผีตัวใหญ่ๆที่คืบคลานในบ้านนั่นนะ
อุ้ยจำได้ดี
จำได้ดิไม่ลืมแน่นอน
อ่า
แม้จะนานก็เริ่มจำได้
อ่ะ
ฉันก็ไม่ลืมเหมือนกันแต่เรามีพิธีไล่ผีแล้วไม่ต้องกลัวไปเพื่อนเราจะกลับเข้าไปในบ้านนั้นกัน
ไป
ตามฉันเข้ามาเลยเอาล่ะทุกคน เราจะเข้าพิธีไล่ผีกันแล้วสวดนะโมสามจบ นะโมสาม
นะโมสาม
นะโม
จบ
จบ
นะโมนะโม
อ่า
โอเคสวดแบบนี้ขอให้ผีหลอก
ว่าแล้วจะเล่นมุกนี้
เนี่ยลบหลู่จัดเลย
พิธีการไล่ผีพิธีที่หนึ่ง
Find the box
เราต้องหากล่องปริศนาและกุญแจเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ
โอ้ ย
โอ้ห้องที่คุณเคย
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงนะ
อะไร
ผมผมไม่เคยมาที่นี่นะ
ถามจริงเหรอ
หรือเปล่าวะ
เคยสิ
เคยเอ้ยจุ๊บแจงนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ผมร้อนไปหมดแล้ว
อุ้ยเงินปากผี
โอ้ยเจอเจอเจอ
เออ
ได้ยินเสียง
เลย
สล็อต
แปลกๆนะ ฉันต้องรีบหาห้องเข้าก่อนก่อนที่ไอ้ผีร้ายนั่นมันจะรู้ว่าพวกเรามาที่นี่
เฮ้ยมีเปิดไฟด้วยทำไมนี่
เปิดไฟอ่ะเปิดดิ
ติดด้วย เรามีตู้ไว้สำหรับซ่อนโอเค ถ้าใครเจอ
อุ้ย
เอ้ย
เจออะไรเจออะไรเจออะไรอย่า
อย่า
แปลก
ค้าง อย่าค้าง
ถ้าใครเจออะไรก็ช่วยบอกกันด้วยไง
เออ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่เจอเลย
เอ
บรรยากาศมันดูหลอนมากเลยนะพอเรากลับมาในบ้านหลังนี้
อุ้ยเอาชะโม่ตกใจ
แต่เท่าที่ฉันเห็นเนี่ยคือทุกห้องมันถูกปิดเหมือนกับตอนที่เรามาล่าท้าผีเฮ้ย
ในห้องนี้มีอะไร
ห้องนี้มีห้องอะไรอะ ห้องนี้มีอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลย
ห้องนี้มีโต๊ะกระเสือ
เฮ้ยกล่องกล่องฉันเจอกล่องแล้ว
ไหนเจอกล่องแล้วเหรอโอเค
เยี่ยมเราต้องการกุญแจเพื่อเปิดกล่องอะ นี่น่าจะเป็นสมบัติของผีถ้าเราเก็บสมบัติของผีไปเผาได้วิญญาณมันน่าจะแบบหายไป
อ่ะผมเปิดไฟห้องนี้ไว้นะห้องห้องกล่องคือมีโต๊ะวางเยอะๆแล้วก็ม
โอีเค
เบาะรองนั่งเยอะๆ
ข้างหลังมีอะไรไหมพี่ไหม
ได้เลย
เจอกุญแจ
เอาเลย
เออเจอกุญแจแล้ว
ฮะ มาเร็ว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 
เปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลย
อยู่ไหนกันน่ะเอ้ยมานี่ทำไม
ที่ไหนที่ไหน
ไง
มานี่มานี่มานี่คอมมอน
มาเร็ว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 
ไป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 
คนไหน
กุญแจ
มา
ไม่ได้ล่า
มันอยู่หลัง
มามามา
ผีมาด้วยใช่ไหม
ตู้เลยเพื่อน
ไม่มีไม่มียังไม่เจอเลย
ยังไม่มีผีแรงนั้นนะตอนเนี้ย
ไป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 
ไปไปไปเปิดกล่องเลย
โอ้ยสบายมากไอ้ผีนั่นมันยังไม่รู้ว่าเรามาและและมีคนเข้ามาในตู้แล้วด้วยงงมาก
เปิดแล้วเจออะไรอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย มีอะไรอยู่ในนั้นหรอ
เปิดนานนะ
เหรอ อ๋อยังไม่ได้ถือกุญแจนี่ไงเจอยันเจอยัน
เฮ้ย โอฟูดะ เราเอายันไปแปะเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยอะไร
เออ
เอาเลย
พี่ไม้ไปแปะเลยไปแปะไปแปะไปแปะเร็ว
หยิบหยิบ หยิบ หยิบ
เร็วพี่ไม้แปะ แปะลงไป
Active โอฟุดะถ้าเกิดมันมาโดนมันจะ
มายัง
ไหนอะ
ผมมาทางซ้ายแล้วมานี้มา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 
active หรือยัง
ว้าย
นี่มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ย้อนมาย้อนมาย้อนมา
จุ๊บแจงมันมาแล้วจุ๊บแจงจุ๊บแจง
จงไปซะไอ้ผีร้าย กลับมาที่บ้านข้าทำไม
เชี่ยวชาญเนี่ย
อย่า
รอบนี้หากล่องหาเซฟแล้วก็หาโค้ดโอเค
หายเยอะกว่าเดิมนะ
พิธีกรรมที่สอง เราต้องหากล่องปริศนาเหมือนเดิมและในเซฟนั่นน่าจะมีเครื่องประดับของผีอย่างแน่นอนแต่กุญแจก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน
โอ้
จัดไป
ฉันหาก่อนในเก๊ะนี่ต้องสำรวจดีๆนะบางทีกุญแจอาจจะอยู่ในเก๊ะ
ฉันเจอโค้ดแล้วเพื่อน
ฮะเจออะไรนะ
จะบอกว่า
ฉันเจอโค้ด โค้ด โค้ดโค้ดเป็น
เฮ้ย
T แล้วก็ สอง ที แล้วก็ F กลับหัว
เออเจอเหมือนกัน
โอเค
หาเซฟเหรอ
T สอง T F กับหัวนี่มันภาษาญี่ปุ่นแน่นะจุ๊บแจงแหม
ใช่ T แบบ ใช่
ภาษา
เรียกจะเป็น
T สอง
ญี่ปุ่น
ภาษาฝรั่งเลย
ชั้นน่ะ
ห้องนี้ตู้เยอะสามตู้
โอเค เฮ้ยฉันรู้สึกถึงภัยอันตรายที่มันกำลังคลืบคลานมา โชะ เงินปากผีเพียบ โชะ โชะโอ้โหห้องนี้เงินเยอะฉันรวยแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นเงินโบราณด้วยนะถ้าเกิดว่าเอาไปซื้อของด้านนอกเนี่ยน่าจะได้หลายตังค์อยู่
เอ้าจุ๊บแจงเจออะไรอ่ะเจอกล่อง
เจอเจอกล่องฉันเจอกล่อง
จุ๊บแจงเจอกล่อง
โอ้ยเจอกล่อง
ในกล่องมีอะไรไหม
ไม่ต้องมีกุญแจไม่ใช่เหรอ
ต้องหากุญแจปะ
ต้องหากุญแจมา
อ๋อหากุญแจซะ
โอ้เจอแต่เงินนะดิ
ยังไม่เจอ
เดี๋ยวหาให้แป๊บกำลังเดิน
กุญแจกุญแจ เฮ้ยห้องนี้ยังไม่เปิดเลย
จะบอกว่า บางทีอ่ะมันมันมีโต๊ะที่วางอยู่กับผนังนะอย่าลืมพลิกออกด้วยนะ
เออใช่
เบาะเบาะเบาะลองนั่งที่พื้นด้วยเพื่อนต้องต้องต้องพลิกออก
อ๋อเหรอโอเค
ใช่เบาะรองนั่งด้วยนะ
นี่ในห้องนี้มีเก๊ะตั้งสองสามอันน่ะ แต่ไม่มีกุญแจเลยสักอันเดียวบ้าปะเนี่ย
อุ๊ย
อุ้ยเราต้องขึ้นไปบนชั้นบนจริงๆเหรอ
อ้าวผมเจอตู้เซฟครับ
บางทีชั้นบนอาจจะมีพี่กิต
เจอตู้เซฟ
ตู้เซฟเราเจอรหัสแล้วนี่
รหัสอะไรนะ
อ๋อรหัสคือ T สอง T แล้วก็ตัว
T สองที F กลับหัว
F กับหัว
T
เออข้างในข้างในมีกุญแจหรือเปล่า
T แล้วก็ T สองชั้นน่ะ
T แล้วก็ T สองชั้น
เฮ้ยไม่แน่นะในเซฟอาจจะมีกุญแจเพราะว่าตรงนี้ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหมือนกันพยายามไล่ทุกจุด
กิตอยู่ไหนอะ
อ่า
โอเค
เจอยังเอ้าตกใจ
สวัสดี
พี่กิตเห็น เออ ทางด้านซ้ายป่ะ มันมีคำว่า Memo อ่ะ
อ่าโอเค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 เจอละ
และ
โอเคเดี๋ยวฉันฉันช่วยฉันช่วย
อ่า T
T สอง T แล้วก็ F กับหัว
ไม่ใช่
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
กด E เปิด เจออะไรเฮ้ยกุญแจ
Yes มีกุญแจในนี้
เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วผี
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
สวยแล้วไงตรงนี้ไม่มีตู้อะ
ผมมีอยู่
เวรกรรมแล้วไม่มีตู้เลยสักตู้ โอ้โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มีเหมือนกัน
เจอแล้วห้องตู้อ่ะชอโฮ
ถ้าเกิดเราแอบแอบในห้องแต่ไม่แอบตู้ได้ไหม
ฉันว่าผีมันจะเปิดประตูเข้ามาหรือเปล่าล่ะสิ
มันมาหลังไอ้ไม้ มันมาหลังไอ้ไม้
มาแล้วมันมาแล้ว โอ้
มันไปยัง
มันแดงมาก
เฮ้ยพี่ไม้เข้าตู้แล้ว
อ้อ โอ้เกือบเกือบไม่รอด
มัน
หูแดงแป๊ดเลย
แดงมาก
โอ้โห
อันนี้เราเราเราต้องเอากุญแจไปห้องกล่องใช่ไหม
บรรยากาศน่ากลัวเกิน
ใช่ใช่ใช่ห้อง
ใช่ใช่
โอเค
มันไปแล้วเนาะพี่ไม้
เอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
ตูดมันไหวๆไหม
แล้วกล่องมันหายไปไหนอะเมื่อกี้กล่องมันยังอยู่อยู่นี่อยู่เลยอะ
นี่นี่เราต้องเดินตาม มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ฮะ
ตามลูกแจงไป
เอาจุ๊บแจงอย่าบอกนะว่าเธอทำกล่องหายอะ
กล่องมันหาย
มันวน
ฉันไม่ได้ยุ่งกับมันเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆตามไป
เออว่ะ
พยายามสำรวจทุก
นี่นี่
อ๋อ
ห้องอะฉันคิด
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ห้องนี้ห้องนี้
ว่ามันอยู่ด้านล่าง
เจอแล้ว
ขายเลยป่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้
อ๋อแล้วไง
มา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 แล้วมาแล้ว
ให้ขายเลยไหมหรือรอ
ไขเลยก็ได้มันเป็นยันแน่
โอเค
โอเคเฮ้ยผีมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วแปะแปะแปะเลย
ไปไป
มันมาจากทางไหนอะ
ไม่รู้แต่ตรงนี้ตรงนี้เป็นหัว
ทางนู้นทางนู้นมาจากทางนู้น
นี่นี่นี่มาจากทางนี้
มุมนี่
เฮ้ยมาเนี่ย
มาเลยผีร้าย
เออ
งั้นเราต้องมาวิ่งเราวิ่งมานี้
ฉันจะจับพวกแก
เราลองวางนี้
เดินมาเดินมาเดินมา
มาเด
แกเอาของสำคัญของฉันไป
หนัง้ผีร้ายโอ้น่ากลัว
ฉันจะฆ่า
โดน
อุ้ยอ่า
พิธีกรรมที่สามหากล่องตู้เซฟแล้วก็ห้องที่ผีตัวนี้เคยอาศัยอยู่
easy
โอ้ห้องผีสิงเหรอ
เขาเรียกได้ว่าเป็นห้องปีศาจขนาดแท้
โอ้โห ตายละ
เฮ้ยนี่คืออะไรอะ เราต้องหารูรูตรงผนังด้วยนะทุกคน
เฮ้ยโหมี มันมีคราบเลือด
เฮ้ยเจอเจอรูแล้วเจอรูแล้วอยู่นี่
โอ้โหนายส่องดิ
นี่ตรงนี้ไม่รู้
ฉันก็มีรูเหมือนกันเนี่ย
มันมีตุ๊กตาอะไรบางอย่างอยู่อ้า
อะไรอะ
บอกให้ดูรูใหม่
อุ้ย
ในรูมีผีเด็กอะ
นายเจอผีเด็กเหรอ
อ้าว
ว้าย
นั่นไงพี่กิตเห็นผีเด็กในรูอ้าว
ตายเลย
อ้าว
อ้าว
ทำไมตายอ่ะ
เอาพี่กิต ตายได้ไงอะ
เอาส่องนานไปหน่อยเจอผี <laughs> ฆ่าตาย
อ๋อส่องนานปะ
เออส่อง
อยากลองดูอะ
โอ้
นานไม่ได้
ขอดูหน่อยดิ
โอเคเกิดใหม่ละส่องนานเกิดตายเลย
โอเค เห็นตุ๊กตาแล้วไหนดูอีกทีนึง
มันมีสัญลักษณ์ด้วยสัญลักษณ์อะไรจุ๊บแจง
สัญลักษณ์ไหนอะ
เดี๋ยวนะฉันดูก่อน โอเคเป็นจั่วบ้านจั่วบ้านแล้วก็สองขีดสัญลักษณ์คือสิ่งนี้
ดูยังไงนะ
อ่า
ซ้ายอ่ะ
มันมันอยู่มันมันอยู่ที่ตุ๊กตาหรือว่า
ดูในเมม
อ่ะเจอกล่องครับ
ดูในเมโมเอา
ไอไอผีผีตัวนั้นมันอาจจะให้ฉันเห็นแค่คนเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย สล็อตสล็อตกล่องอยู่นี่สองกล่องข้างหลังนี่ข้างหลัง
ฮะ
กล่องอยู่นี่
ไหน
นี่มองนี่มองนี่
แต่เราต้องหาตู้เซฟก่อนนะเพราะว่าตู้เซฟมันจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเปิดกล่องได้
อ๋อเออ
เพราะมันมีกุญแจ ตู้เซฟตู้เซฟ
โอ้เมื่อกี้ก็นายก็ไม่บอกว่ามีผีแล้วก็
ตู้เซฟเหรอแป๊บนึงนะกำลังหาอยู่
โหเงินจำนวน
ส่อง
หาอยู่เหมือนกัน
มากอยู่ที่นี่ แล้วพี่กิตส่องนานเจอผีหลอกตายสมน้ำหน้า
เอาก็ไม่บอกว่ามีผีเราก็ส่องเพลิน หา
เออเออ
ในนี้มีอะไรปะ
หารหัส
ส่องอะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผีกินตา
ผมเจอเอาจริงนะ เกมนี้ผมเจอแต่ตังค์
เฮ้ยเจอเซฟแล้ว
เออเจอตังค์เหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมเขาเจอกันทุกอย่างเลย
ฮะ
นี่
ผมไม่
จริงเหรอ
หลังคาหลังคาหลังคา
เจออะไรเลย
เปิดเลยพี่
สองขีด
เดี๋ยวฉันเอง
กิตเปิดเลย
หลังคาหลังคาสองขีด
หลังคาสองอัน
อ่า
โชะ โชะแล้วก็สองขีดใช่ไหม
แอบเรา ใช่ใช่
สองขีด เรียบร้อย
เปิดเด้
ปึ๊บ เอ้า หลังคาหลังคาสองขีด
สองขีดคือแบบทางขา นี่
สองขีดทางขา
อ่ะ
เออ
ของคีบแบบ
เฮ้ยผีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันออกนะ
สวยแล้วไงพี่กิตมันมาแล้ว
เฮ้ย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 
เข้าตู้แล้วตรงนี้ห้องผมมีสาม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่มีตู้ไม่มีตู้ไม่มีตู้
ตู้ห้องผมมีสามตู้
เข้าใจตู้อย่างเยอะ
ห้อง
มีแล้ว
รีบเข้าไป
ผมสามตู้
มีแล้วหนึ่งตู้ฮ่าฮ่าเจอตู้แล้ว
นายยังยังไม่เปิดใช่ไหมตะกี้อ่ะ
มาจังหวะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
โอเค โอเค
โอ
อุ้ยมาแล้ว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 
้ยมันมา มันมาที่หน้าห้องฉันอุ้ย โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไวด้วยนะรอบเนี้ยมันเหมือนไวขึ้นอะ
ไล่ผีร้าย ใช่มันไวขึ้น
มันกลับมาแล้วเปล่า
มันตรวจจับมองเห็นพวกเราอะดิ
มันกลับมาไหม
แต่ถ้าเราฟัง
มันได้กลิ่น
อย่าบอกนะมันกลับมา
แล้วก็ รีบเข้าตู้ก่อน
มันได้กลิ่นสาบสล็อต
ดี เออ
สาบฉันอีกแล้วเหรอ
ไม่อาบน้ำไง
หลังคาหลังคาสองขา
เปิด โต๊ะ
หลังคาหลังคาสอง
สองขาฉันก็สายสองขาแล้วทำไมมันไม่ขายฉันอะ โอเคเรียบร้อยเปิด
ทำไมมันเดินไปเดินมาวะได้ยิน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคไปหาเซฟเมื่อกี้
มีเงินจำนวนมากกับกุญแจฉันเก็บกุญแจได้แล้ว
โอเคไปหากล่อง
มันมา
อุ้ย
พี่โมมันเดินมา
มันวนแล้วมันเนี่ยมันวนแล้วมันเนี่ย วนจริง
ว้ายอย่านะ
อุ้ยมันกลับมา
โอ้ยแป้ง
มันกลับมา
ทางนู้นเหรอ
มันกลับมามันกลับมาพี่โม
มันกลับมา
โอ้ไม่เป็นไรผมเจอห้องตู้เยอะแล้ว
เอาห้องนี้มีตู้อีกมีคนเข้าตู้อีกแล้วเออ
พี่กินโดนกินโดยเพตาเพตา
อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
โอเค
เฮ้ยมันยังอยู่ใกล้ๆอยู่นะ
ฉันเปิดนะ จัดการถือกุญแจไว้แล้วก็เปิดกล่องมันมียัน
เฮ้ย เฮ้ยตอนเปิดกล่อง
แปะยันตรงไหน
แต่เลยแต่เลย
แปะแปะเลยแปะเลยแปะเลยผมแอบ
แปะตรงนี้
ไหนก็ได้
กล่องแล้ว
ไปเถอะ
ตรงไหนก็ได้
แปะแล้ว ว้ายโอ้โหแล้วมันเกิดข้างหลังฉันโอ้
อ้าว
เฮ้
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ตุยเหรอ
เฮ้ยผีมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอี
ทางไหนทางไหน
เฮ้ย
ทางไหนอ่ะ
แสดงว่าเมื่อกี้มันหายไปก่อน
ไปฝั่งไหนเนี่ย
เฮ้ยมา
ยัน
มาจากนู้นมาจากนู้นตุ๊กแจงจาก
มาทางนู้นมาทางนู้น ม
มาจากนู้น
มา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 
า
สบาย
โปรดหยุดสักทีฉันอยู่ของฉันดีๆตั้งนาน
เฮ้ย
โอ
ว้าว
อุ้ย
้ย
อะไรอะ
แล้วดูที่เราต้องหาหลักฐานดิต้องหาตุ๊กตาห้าตัวถอดหัวของมันแล้วเอามาทำพิธีเพื่อขับไล่
หาหัว โอ้โห
ว้าย
ว้าย
อะไรอ่ะ เจอตุ๊กตาเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยผมเจอ
โอ้โห
ตุ๊กตา
เยอะมาก
ผมก็เจอตัวหนึ่ง
โอเค
เราเปิดไฟไว้ทำไม
พี่โม่ต้องเอามาใส่ห้อง
เฮ้ย
ห้องเนี้ย
นี้
เราซ่อนใต้นี้ได้แป้ง
ให้มันซ่อนได้
ซ่อนใต้โต๊ะ
ใช่เหรอ
ว้าย ตุ๊กตาหลอกอ่ะ
ฮะอะฮะฮะยังไงนะอ๋อใต้โต๊ะเนี่ยเหรอ
มีตุ๊กตามาหลอกอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
เขาเขาโดนตุ๊กตาหลอกไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าถ้าเราเข้าใต้เฮ้ย ฉันฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรใต้นี้จริงๆด้วยล่ะ
มีตุ๊กตาโผล่มาหลอก
เจอตัวที่สองแล้วนะครับ
จุ๊บแจงโดนคน
อ่ะเจอแล้ว
จุ๊บแจงก็เจอตุ๊กตาหลอกเหมือนกันเหรอ
ใช่
มันมันลองลองมาซ่อนตรงนี้ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
ทำไมพวกคุณตื่นเต้นกัน
อ้าวเออตุ๊กตาหลอก
อ้าว
จังเลย
จริง
ตุ๊กตาหลอกมันแบบเหมือนแค่ตกใจ
หลอกหลอกแล้วตายไหมตายเลยเหรอ
ไม่
ไม่ตาย
หลอก
ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายหลอกไม่ตายยังหลอกได้
ได้ achievement achievement ได้ achievement
อยู่แสดงว่าในห้องนี้สามารถเอ่อหลบได้ทั้งหมดสามคนด้วยกัน
อยากโดนหลอกจัง
ไป
ห้องนี้น่าจะมาเอาหัวตุ๊กตามาสักการะป่ะ
เลย
ใช่
น่าจะต้องหาหัวมา
ใช่
โอ้แล้วหัวมันจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
นั่นดี
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอหนึ่งหัวโหเจออย่างง่ายอะ
บลูดอร์
ห้องตรงข้ามตุ๊กตามีมีตู้สามตู้อ่ะ
ได้ละ ฉันขอลองดูหน่อยนะว่าเราสามารถใส่หัวแบบนี้ได้ไหมอ๋อตรงนี้เขาบอกว่าต้องการหัวตุ๊กตาแสดงว่าตุ๊กตาที่เราหามาต้องให้ครบห้าอันก่อนถึงจะเอามาใส่แท่นทำพิธีได้
เอาไปใส่เลยเอาไปใส่
อ่าแล้วเจอแล้วเจอหัวสีฟ้าไง
อ๋อ แล้วคือน่ารักด้วยนะ แต่ละชุดก็คือไม่เหมือนกันด้วยอะ มีสีชมพู เหลือง แล้วก็ม่วงแล้วตอนเนี้ย
ใช่เป็นสีๆเลยอะมีใครเจอตุ๊กตาเพิ่มไหมอะ
ยังเลยครับ
ยังไม่เจอนะ
ตอนนี้มีสามก็มีสามตัวไงที่เก็บรวมกันได้ยังไม่เจอ
ใช่แต่เราต้องการห้าไงพี่โม่
หาทุกห้องอยู่
ฉันกำลังหาในห้องที่มีโต๊ะเยอะๆนะ
ตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนมีคนเดินมาแล้วนะตรงเนี้ย
ผมกับชัมโม่เดินไปแล้วตรงนั้นน่ะ
เงียบอยู่
ในนี้ไม่มี
น่าต้องขึ้นชั้นบน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วนะแป้ง
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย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 
อุ๊ย ๆ ๆ เขาจะเข้าตู้
เฮ้ยไอจอ
มันไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้
มันขึ้นว่า
เฮ้ยโอ้ย
จริง ๆ
มันขึ้นข้อความว่าจุ๊บแจงขี้ขาดแล้วเอาแต่ซ่อนอ่ะเมื่อกี้
ข้างบนมีตู้ไหม <laughs>
ทำไมมันขึ้นงั้นอ่ะ
แล้วไงอะ
เออคืออยากรู้ว่าทำไมมันขึ้นงั้นอ่ะ
เฮ้ย จะบอกว่ามันวิ่งเร็วมากขึ้นนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่มันตอนนี้มันได้กลิ่นพวกเราแรงขึ้นด้วยเพราะเราทำพิธีไล่มันมาหลาย
ผม
เอางี้
รอบแล้วอะ
ๆ พี่โม่ถ้าใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่แป้ง
ถ้าใครไม่ขี้
เราเราวิ่ง
อะไร
ขลาดอะ
ออก
เฮ้ย
พี่โม่ถ้าไม่ขี้ขลาดอะ ลอง ลองเจอกับมันดูไหม?
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย
ไม่เอา ไม่อยากจะ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรๆ
มันวนมันวนมันวนอุ้ย
หรอ
มันวนมาเร็วมากใช่โอเคหายไปแล้ว
มันไปแล้วเนี่ย
อ่าเจอหัวหนึ่งแล้วอ่ะผมสีอะไรไม่รู้
เสียงเงียบเฉยเสียงเงียบเฉย
แล้วต้องไปซ่อมที่ไหนอะครับ
เอ่อห้องทำพิธีจ้ะห้องเกิดเลย
ชั้นล่างชั้นล่าง ลง
เจอแล้วอีกตัว
โอ้นี่ไงตุ๊กตา
เราต้องการตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวก่อนที่จะเอาไปใส่แท่นพิธี
เนี่ยทัมโมเจอ
นะเจอตัวแล้วอ่าขาดขาดขาดตัวหนึ่ง
ขาดอีกตัวหนึ่ง
ขาดอีกหนึ่งตัวครับ
ลองใส่หัวไหม?
อ่ะลี้ลับ
ไหนอะไหน
เออลองใส่ดูก่อนก็ได้ปะ
ลองเลย
เฮ้ยมันมาอีก
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
แล้ว
เฮ้ย
มา
ๆ ๆ ๆ
ห้องไหน
อ่า
เอา
เข้าเลย
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
แล้วเกิด แล้วเกิดเลยอ่ะแล้วเกิดเลยอ่ะ
ฉันอยู่
ใส่
แล้วเกิด
ใต้โต๊ะ
ปุ๊บเกิด
เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหมันมองเราด้วยในระหว่างที่เรากำลัง
ปั๊บอะ
โอ้โห
ซ่อน
เนี่ยมันบอกอีกแล้วว่าพี่ไม้เอาเอาแต่ขี้ขลาดและแอบตู้
พี่ไม้ พี่ไม้ขี้ขาด
อะไรฉันอยู่ในตู้
เอา
โอ้ยเกือบไม่รอด
ไม้ขี้ขาด
โอเค
เฮ้ยนี่ไงโอ้ฉันเพิ่งเห็นว่าตรงนี้ตรงนี้มันมีวิธีการใส่ด้วยนะเราต้องใส่สีม่วงอยู่ด้านบน
มันมา
เอ้า
โอ้
อะ
มันเดินกลับมาอีกเหรอ
แล้วแล้วพี่ไม้เร็วมากพี่ไม้ทำอะไรเนี่ยพี่ไม้
<laughs> อะไร
โอ้โหพี่ไม้เอาตรงกลางไปอะแล้วก็ไม่บอก
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
โอ้โหมันมองมันมอง
เอาหายไป
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันหายไป
ๆอ
โอ
หาย
า
ไม่คือต้อนนี้ตุ๊กตาอีกตัวมันอยู่ไหนนี่
ใส่หัวไปแล้วไง
ไม่รู้
ทำไมตัวมันกระจายจัง
โอเค ฉันเออใส่ตุ๊กตาสีม่วงก่อนได้ไหมอะ
ไม่ดีเรา
อ่าม่วงก็เอา
คือเราต้องมานั่งแบบพิสูจน์อันนี้เหรอ
เนี่ย
เอ๊ะเอ้าตุ๊กตาหายไปไหนหมดอะ
ไม่วางอยู่บนโต๊ะ
นี่ไงเราวาง
นี่
เนี่ยวาง
แล้วเนี่ย
ไงอยู่ในพี่โต๊ะไง
อ๋อโอเค
อ่านายเป็นคนวางเลยพิธีห้าดาวหกดาว
อะ สีม่วงคือตรงกลางถูกป่ะแล้วต่อมาทางขวาตัวสีอะไรครับ
กวัก
ปิดปิดไฟยังไงผมมองไม่เห็น
เออสีม่วงขวาแดง
แล้วทำไม แล้วมาอยู่ดีสล็อตซ่อนอ่ะ
แดง
เอ้า
ต่อมาเหลือง
เออทุกคนคิด
ล่างขวา
เหลือง
ต่างหมด
โอเค
ซ้ายล่างสีขาวแล้วก็อีกอันหนึ่งสีดำ
สีขาวแล้วก็ดำ
อืม
เรียบร้อยเฮ้ยได้อะไรมา
รูทรักคืออะไรอ่ะ
ฮะ รูปเหรอ
รูปเหรอรูปเบบี้
เฮ้ย เป็นรูปของหญิงสาวแต่ว่าโดนไอ้
เอาไปแปะเลยแปะแล้วแปะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยัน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 
อ๋ออ๋อ
แปะแล้ว
ยันยัน
<laughs> ฉันฉันแอบอยู่
ไปเลย
ใช้ใช้ไงใช้เออยันแปะ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
แปะแล้วแปะแล้วแปะแล้วโดนแล้ว
ว้าย
เย
เอ้ยเอ้า
โอ้้
อะไรอะ
โอ้โห
ด่านห้า
เมื่อกี้เราได้รูปลับมาที่มันถูกฆ่าหัวไว้ใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เราจะใช้รูปที่เราได้มาหาเอ่อถ้วยชามสำหรับการเผาและหาห้องทำพิธีแล้วก็ไฟแช็กเพื่อที่จะเผารูปเพื่อให้ดวงวิญญาณของไอ้ผีตัวนี้เนี่ย
สี่หกเจ็ดสามหกห้า
มัน ออกไปจากที่นี่สักที
สี่หกเจ็ดสามหกห้า
โอเคเอา
ฮะอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะ
เจอโค้ดเจอโค้ดอะไรไม่รู้อะจุ๊บแจง
ถ้าเกิด
สี่หกเจ็ดสามหกห้าโอเค
มันเป็นทีวีซ่าเพื่อน
ถ้าไม่ใช่โค้ดก็หวยงวดนี่แหละ
ซื้อทันไหม
หกตัวซะด้วยสิ
เออตัวหกตัวตุง
ไปเดาเอาที่เหลือ
มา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 ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยห้องนี้ก็มีโทรทัศน์เหมือนกันอะ เอ๊ะโทรทัศน์อันนี้ใช้การไม่ได้แฮะ แสดงว่า เออโทรทัศน์อันนั้นมีรหัสถูกแล้วเราต้องจำรหัสอันนั้น
ใช่
รหัสมันขึ้นแล้วซ้ายมือ
โอเคอันนี้ไม่มี ใต้โต๊ะนี่มีอะไรไม่มีมีแต่เงิน รอบนี้เราต้องหาถ้วยนะมีใครเจอถ้วยยังถ้วยสีขาวแบบแก้ว
ยังไม่เจอเลยเพื่อน
ถ้วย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 ไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกัน
เจอแต่เงินรวย
เจอแต่ทีวี
นี่มีไหมนะฝั่งนี้มีโทรทัศน์อ่ะ
มาก
ขอเปิดแป๊บปึ๊บ
อืม
ปึ๊บเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มีรหัสอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอ้าเอ้ยผมเจอไฟแช็กครับ
เฮ้ย
โอ้เยี่ยม
เยี่ยมมันต้องมาจุดตรงนี้ป่ะพี่กิต
ไหน
ปึ๊บ
เฮ้ยผีมา
เอ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เอ้ย
เอ้ย
บอกแล้ว
จะจะจะว่าผีมานะจะว่าผีมา
จุ๊บแจงจุ๊บแจงขอขอตาหนึ่ง <laughs> ขอตู้หนึ่ง
เอาไปเลย
โอ้ย
เกือบไปแล้วพี่กิต
โอ้ยมันเกิดกันห้องข้างๆ
โอ้ยมันมาแล้วมันผ่านห้องฉันไปแล้ว
โอเค
โอ้โห
ไฟแช็ก
โอ้ยรอบนี้มันอย่างอย่างอย่างจ้วงเลยอ่ะ
คานดังแปลบแปลบแปลบ
อ๋อต้องการจานต้องเอาจานมาวางก่อน
เราใส่รหัสที่เราได้มาได้ไหม
อ่าลองสักโค้ดหนึ่ง
นะสี่ สี่หกดูหลังให้ฉันด้วยนะ
เออสี่หกเจ็ดสามหกห้า
สี่หกเจ็ด
หลังนายเหรอมีสิวสองเม็ดนะอืม
เอาอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นฝีไม่ใช่สิว
อ้าว เอาไง
โอเคฉัน เปิดเรียบร้อยแล้วได้อะไรอ่ะได้เชือกทำพิธี
เจออะไร ว้าผีมา
เฮ้ยเชื่อมาห้องนี้มาห้องนี้
เฮ้ย
ผีมาโอ้แหลบ
มันมา
มาอีกแล้
เชื่อมาห้องนี้
ว
ห้องนี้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 
แวบ
เอาแล้วเข้าตู้กันหมด แม่
เอาเอาพี่ไม้
แม่
อะไร
สวยแล้ว
มาทำไม
สารวัตรโดนเพตาไปตากิน พี่น้อง
เฮ้ยเราได้เชือกมาแล้ว
เนี่ยนะ
ได้จานมาแล้ว
ผมกำลังจะกลับไปเซ็ต
แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเข้าไปในห้องพิธี
มานี่มานี่มานี่
เซ็ตเชือกเซ็ตเชือก
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
มามา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนสล็อตกันมาเอาจานวางจานวาง
ไป วางเลยนะจานไป
เอาเลย
เอา
โป๊ะ
ไม่ใช่เชือกเหรอ
เฮ้ย วางไม่ได้เอาเชือกก่อนไหม
อันนี้ อันนี้มันให้ใช้เชือกก่อน
เอาเชือกขึงก่อนดีกว่า
เอาโอเค โอเคจานวาง
เออ
จากนั้นก็ใส่จาน
โอเค
เออ
ใส่ลูกชิ้นลงไป
หรือว่าเอารูปใส่ก่อนนะหรือว่าจุดไฟ เฮ้ยทำไมไม่ได้
จาน
ลอง
โอ้นี่ไง
ไม่ใช่เหรอ
อันไหนอันไหนก่อนได้อะ
เอาเอาจานเอาจานวางก่อนเพราะ
อ๋อจาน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 
วางแล้ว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 
จานเสร็จเรียบร้อยเอารูปใส่เหรอ
ลูก
เอาผีมา
แล้วก็จุดจุดไฟนะ
โอ้โห
ถ้าจุดไฟเลยแล้วกัน
จุดเลยจุดเลย
มันทำให้เธอ
โอ้โห
ผีมานะ
มันทำให้เธอโกรธมันทำให้เธออ้าว
จุดเรียบร้อย
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ
ไม่
เฮ้ย
อ พวกแกทำอะไรกับข้า เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไปเผาไหม
อ้าว
อะไรกันเนี่ย
อ้าวทำไมทางปิด
ทาง
เหมือนทางที่เป็นเขาวงกตที่มันวนลูปที่พวกเราอยู่ในนี้มาสี่พิธีมันถูกปิดลง
ฮะ
ไม่มีทางวนลูปแล้วเหรอ
และขั้นตอนสุดท้าย เราต้องหาอิฐบล็อกทั้งหมดสี่แบบเพื่อที่จะปลดล็อกประตูแห่งโลกวิญญาณ
แล้วก็มาใส่มาใส่ประตู โอ้ย
โอ้ my god
อะไรวะเนี่ยสั่นอะไรเนี่ย
โอ้ ห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้สิ
เฮ้ยมาเลย
มันมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเลยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
แล้วเราต้องวิ่งไปทางไหน
วิ่ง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 ตรงไปวิ่งตรง
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาเฮ้ยเฮ้ย
เขียวป่ะเขียว
เฮ้ยมันมันเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนมันตามมามันตามมา
อ๋อสีสีเขียวเป็นเขตปลอดภัยใช่ไหม
ผมคิดว่าที่นี่อ๋อที่นี่คือ safe zone
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันว่าปลอดภัยนะเนี่ยเนี่ย เฮ้ยดูดูดูดิดูดิ
มันมียัน เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
แกอยู่กันในนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังโจมตี
เอออุ้ยมันตีมันตี เดี๋ยวเดี๋ยวแมวแตกปะเนี่ยเราเราวิ่งดีกว่า
โอเครีบ รีบหาของ
แต่ว่าไอ้ยันโง่ๆนี่มันจะกันข้าได้นะฮะ
รีบหาของ
โอ้มันสั่นมาก
อุ้ย
กันได้ดิ
เลย
รีบหาของเร็วรีบหาของ
โอ้ ย
รีบหาของ
เจอแล้วหนึ่ง
เปิดทุกตู้เปิดทุกตู้
ฉันเจอแต่เงินน่ะ เฮ้ยมันจะออกมาไหมมันจะออกมาไหม
ไปเจอแล้วเจอสีเขียว
จอสั่น
แล้วสีเหลืองสีแดง
โอเค
กู
โอเคครบแล้วสี่อัน
สีแดง
ใส่เลยใส่เลยสัญลักษณ์
ครบแล้วเปิดเปิดเลย
ดาวดาวดาวใส่ดาวลงไป
ใส่แล้ว ใส่แล้วนะ
ใส่เออนี่นี่นี่อันนี้ลงไปอันนี้
ไปเลย
ใส่แล้วใส่
ลัด
เรียบร้อยแล้ว
แล้วไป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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยยัน
ไม่รู้มันบอกให้วิ่งวิ่งก่อน
อะแล้วตุ๊กตาปีศาจนี่คืออะไรโหมันมองตามเนี่ยมันมองตาม
ตุ๊กตามันมองเราด้วยทางไหนพี่โม
โมเปิด โมเปิดได้ไหม
ไม่รู้
โอ้
ว้ายว้ายไปขวา
เอาผีหลอก
ไปซ้ายไปซ้าย
<laughs>
เฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
วิ่งอยู่
เร็วหน่อยมันตามมาแล้ว
เอาซ้ายขวาซ้ายขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพังประตูมันพังประตู
ไม่รู้เลยอ่ะ
ว้า
ว้าย
ย
เอาโดนง่ำ
โอ๊ย ใครจะไปวิ่งทันวะ
เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้
เดี๋ยวเหลืออันเดียว
ฉันบอกเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราลืมสังเกตอะไรอย่างหนึ่งเพราะว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันน่าจะบอกทางที่ถูกต้องเห็นไหม
นี่ไงอยู่ซ้ายไปซ้าย
ถ้าแบบนี้หมายความว่าน่าจะอยู่ทางซ้ายปะ
เปิดได้
ซ้าย
อุ้ยมันมาแล้ว
ทำไม
เปิดเปิดเปิด
อ๋
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไปไปซ้าย
ไป
ออย่าง
ซ้าย
อีกซ้ายอีก
ซ้าย
ไปไปไป
ซ้ายซ้าย
นี้
ซ้ายอีก
ไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอง
ตุ๊กตาซ้ายซ้ายซ้าย go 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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเพื่อน
มาเร็ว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 
เออเดี๋ยว stamina หมด
หมดหมดแรงวิ่ง
ข้างหลังมันตามมาไหมพี่โมมันตามมาไหม
ตามตาม
โอเค
เราเราไม่เห็นเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะเพื่อนมาเร็ว
แล้วเราไปทางไหนอะ
ตรงอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่เจอตุ๊กตาเลย
โอ้ยสวยแล้ว
หมดแรงวิ่งอ่ะ
เอาเจอห้องพิธีอะไรอ่ะ
ไม่มีห้องให้แอบด้วยอะ
ห้องพิธีอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้พี่
ตาม
อ๋อ
กิตเดินไปเลยเร็ว
มาอยู่นะมันตามมาอยู่นะ
กดเลยได้ไหมล่ะกดเลยได้ต้องกดไป
ไฟ ไฟแช็ก
อันนี้คืออะไรอันนี้คือจานเหรอจานแล้วไฟแช็กที่เราได้มาแล้วเรารูปภาพอะ
กดได้เลย
ต้องการต้องการ
เราทำไงเราทำไง
ต้องทำอะไรอ่ะ
เทียนต้องต้องการเทียนต้องการเทียนเทียนอยู่ไหนเทียน
เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมา
อ่ะ
อ้าวอ้าว
ๆว้า
อ้าวมันตก
อ๋อ
ถ้ามันตกอ๋อไม้ปวกกินอะ
ผมเจอไอ้นี่
อ๋อ
อ้าว
ด้วยอ่ะไอ้ที่ที่ดับเพลิงอ๋อเราต้องมาดับเพลิงตรงนี้ป่ะผมดับไฟห้องนี้ก่อนนะ
นี่มันสัญลักษณ์อะไรมีสัญลักษณ์ของแมวด้วยนะ อ๋อแมวต้องต้องขับหัวประมาณนี้ป่ะ
อู้
ว้าย
อ่าตั้งตรงตั้งตั้งตรงตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นนะโอเค
หูขึ้นหูขึ้นแล้วก็ แล้วก็ขีด
หน้าเป็นไง
หน้าไอ้ขีดอะอยู่ข้างบน
ขีดใหญ่อยู่บนเหรอ
เออ
ประมาณนี้ป่ะ โอเคเรียบร้อย
แลกอะไรมา
อ๋อได้เทียนสีแดงมา
เอาเทียนไปวางครับ
ได้ละได้อีกอันละ
ฉันว่าเทียนสีแดงนี่เอาไว้ตรงไหนแท่นทำพิธีเหรอ
นี่ตรง แท่นวิธีข้างหน้าเลย
ใช่ใช่มาปักนี่ไง
โอเคแล้วก็จุดเทียนเลยพี่กิต
โอเคครับ
สั่นเกิน
อ่าแบบนั้นแหละ
อ๋อมันแค่พลิกรูปโอเคต่อไปจุด
โอเค
อ๋อมันแค่เปิดดูด้านหลัง
เทียนเลย ทุกคนทุกคนมาก่อนเร็ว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 มาเร็วมาเร็ว
ใส่เลย
เร็ว
วิ่ง
go
วิ่งแล้ว
ไปแล้วค่ะ
วู้ฮู้
เกียร์หมาเกียร์หมา
บรึน
ไอหมาก่อนแล้วกันแล้วค่อยพักทีเดียว
ไปพร้อมกันเลยเมื่อกี้เราไปไม่พร้อมกันไงรอบนี้ของเจงไอ้พักนี้หน่อยพักนี้หน่อย
มันเหนื่อย
พักนี้หน่อยพักนี้หน่อย
วิ่งต่อวิ่งต่อ
ไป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 วิ่งต่อ
อุ้ยตู้ล้มตู้ล้มซ้ายซ้ายซ้าย
ว้าย
ตู้มันล้มต้มมันรู้
อุ้ย
ปึ๊บ
มีเลื่อนมีเลื่อนมีเลื่อน
อุ้ย
เร็ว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 
เฮ้ย มันคือพลังเหนือธรรมชาติของไอ้ผีนั่นใช่ไหม
ใช่
ใช่
ช่วยบอกที
โอ้โหโปรตุไกส์เหรอ
แรงสั่นสะเทือนอ่ะ
เฮ้ยเร็ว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 
โปรตุไกส์
เฮ้ยโคมไฟตกโคมไฟตก
เต็มมดเต็มมดเต็มมด
อย่าลืมนะกดกดอีมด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 
อุ้ยชาโมสไลด์
มุดอย่างไวอะมุดอย่างไว
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ผีร้ายแกโอ้ยเฮ้ยมือมือ
ระวังมือระวังมือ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 
อุ้ย
เฮ้ยระวังระวังมือจับระวังมือจับ
ไม่ได้ดังขนาดนั้นไม่ต้องจับฉันก็ได้
มือวิญญาณโอ้ย
ขวาขวา
ประเด็นคือมือวิญญาณถ้ามันจับเราอ่ะมันจะทำให้เราหนืดด้วยโอ้ยพี่ไม้ไป
เฮ้ยเออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตามมาติดๆเลยจ้า
ระวังวาง
ทีวี
อุ้ย
เฮ้ย
ของ
ทีวี
ของของกระเด็น
อะไรลอยว้ายว้ายตายแล้ว
โอ้ยของลอยของลอยฟ้า
โอ้โห แล้วทำไมต้องมีไฮไลท์อย่างนั้นด้วย
ให้เห็นไง
เดี๋ยวไม่
เอา
ให้เห็นไง
เห็นไง
เพื่อให้เห็นเห็นได้ชัดเจนไง
รู้ไง
เฮ้ยข้างหน้าขาวๆข้างหน้าขาวๆข้างหน้าคือทางออก
มันมาอีกแล้วโอ้ เฮ้ยประตูประตูทางออกประตูทางออก
พี่ไม้โดนไปแล้ว
วิญญาณ
รอด
วิญญาณจะ
เอา
แล้ว
ต้องถูกปลดปล่อย
โดนโดนโทรศัพท์พุ่งมาใส่
ไป
yes
อ๋อเขายังชั่วหน่อยนะ
เสียงนกร้อง พวกเรารอดแล้วใช่ไหม
ฉันรอดจริงๆ
เฮ้ย ฉันคิดว่าพวกเราจะรอดแล้วแต่ดูเหมือนว่าไอ้ผีตัวนั้นมันยังคงไม่ไปไหนและพาพวกเรามาที่โรงเรียนสยอง
โอ้โ
โอ้
โอ
หนี่ไง
โอ
้
เราห้นีรถเมล์มาในชนนี่เลยอ่ะ
แสดงว่าเราต้องกลับมาทำพิธีกรรมเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยและอย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะว่าอยากดูแบบโรงเรียนด้วยหรือเปล่าถ้าอยากดูเนี่ยกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะสำหรับวันนี้พวกเราเนี่ยต้องขอไปหาทางออกจากโรงเรียนนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบา
บ๊ายบาย
ย
เลย
พอไม่มีงานการดึกก็เจอเลย